ไปดูอีกเรื่องคุณผู้ชมครับแท็กซี่หัวร้อนนะฮะด่าผู้โดยสารแล้วครับคุณผู้ชมครับคือผู้โดยสารขึ้นรถมาบอกพี่พี่จะไปทางไหน
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปทางนี้ ทางผู้โดยสารบอกเออหนูว่าเดี๋ยวหนูเปิด Google นะไปทางจรัญดีกว่าไหม
ค่ะ
น่าจะดีกว่าปรากฏว่าแท็กซี่ไม่พอใจนะฮะบอกเฮ้ยผมขับมาก่อนผมรู้ขับมานานแล้ว
อืม
หลังจากนั้นถลึงตาใส่นะฮะอ้าวเดี๋ยวลองไปดูเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมครับ
แล้วทำไมคุณไม่บอกล่ะครับ
ก็ดิฉันบอกคุณอยู่นี่คะว่า
คุณบอกมาสิครับคุณจะไปทางไหนคุณลูกค้า เอากูเจอเจอเจอมีปัญหาแล้วนะครับนะ
อ่ะได้ค่ะ
เอาอย่างนี้นะครับนะ ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาจะไป
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยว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 ผมรู้สึกว่าคุณคุณชื่ออะไรฮะ
ทำไมฉันต้องบอกคุณคะ
ผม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 จะแจ้งความนะครับ
ยินดีเลยค่ะตอนนี้นะคะ
คือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
confirm ค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กรุณาขับไปพักค่ะ
แป๊บหนึ่ง แม่มึงมึงมึงเป็นอะไร มึงมึงเป็นอะไรมึงแค่จะไปแค่เอาแล้วทำไมคุณไม่บอกล่ะครับ
ก็ดิฉันบอกคุณอยู่นี่คะว่า
คุณบอกมาสิครับคุณจะไปทางไหนคุณลูกค้า เอา
เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ
กูเจอเจอเจอมีปัญหา
โอ้
เอาอย่างนี้นะครับนะ
แท็กซี่คันนี้ฮะมีปากเสียงกับผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้ครับ
ผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาจะไป เดี๋ยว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 
สาเหตุนะเพราะว่าผู้โดยสารหญิงเนี่ยเขา
รู้สึกว่าคุณคุณชื่ออะไรฮะ
ทำไมฉันต้องบอกคุณ
เรียกรถ
ผม
จากฝั่งตรงข้ามสายเก่าครับเพื่อที่จะไปที่ซอยตากสินสิบเก้า
คะ ยินดีเลยค่ะตอนนี้นะคะ
พอขึ้นรถไปนะฮะผู้โดยสารก็ถามว่าพี่แท็กซี่คะจะวิ่งเส้นไหนคะอ่าคนขับก็บอกว่าจะไปสิริแถวศิริราช
confirm ค่ะ
เธอก็แนะนำบอกว่าไปเส้นจรัญสนิทวงศ์น่าจะไวกว่านะเดี๋ยวยังไงดู Google Map ให้แป๊บหนึ่งคนขับกับพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงไม่พอใจบอกว่าผมขับรถมานานรู้จักกรุงเทพดีจะไปทางไหนผมตัดสินใจเองไม่ต้องมาสอนกู
โอ้โห เจอแบบนี้กลัวเลยค่ะ
บอกแบบนี้ฮะ
ค่ะ
เนี่ยครับผู้โดยสารหญิงก็บอกว่าก็ค่อยๆพูดกันก็ได้นี่คะทำไมต้องตะคอกใส่กันแบบนี้ด้วย แท็กซี่ยิ่งไม่พอใจนะฮะหันกลับมาคราวนี้ถลึงตาใส่เลยครับแล้วตะคอกใหญ่เลยนะฮะ คือว่าตามที่ผู้ชมเห็นในคลิปนะครับผู้โดยสารก็ขอลงฮะสุดท้ายพอจะขอลงแท็กซี่คันนี้เร่งเครื่องแล้วพยายามตีรถออกเลนขวาเธอก็ย้ำอีกว่าเธอไม่ไปแล้วนะเธอจะลงจากรถแท็กซี่เนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือมาแล้วไลฟ์ เฟซบุ๊ก คุณผู้ชมครับ เธอเองเนี่ยต้องเอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้เหมือนกันแท็กซี่คันนี้นะครับก็เลยขับชิดเลนซ้ายบริเวณแยกปิ่นเกล้า เธอเองเนี่ยรีบเปิดประตูลงจากรถครับหลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันตามคลิปนั่นแหละฮะ ทางผู้หญิงบอกว่าเขาเนี่ยพยายามจะให้เธอเองเนี่ยนะขึ้นรถไปโรงพักด้วยซึ่งเธอเองบอกเธอไม่ไปแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็บอกว่าจะไปกับแท็กซี่คันอื่น ให้ไปเจอที่โรงพักที่สน.บางยี่ขันสุดท้ายครับ เธอก็เรียกแท็กซี่คันหนึ่งไปสน.บางยี่ขันพอไปถึงสน.บางยี่ขันปรากฏมีปากเสียงกันนะฮะคนขับแท็กซี่ก็โวยวายใส่เธอต่อหน้าตำรวจด้วย พอร้อยเวรมาถึงนะเธอบอกว่าพี่ตำรวจคะช่วยตรวจสารเสพติดด้วย ปรากฏว่าแท็กซี่คันนี้พอได้ยินปุ๊บขับหนีออกไปเลยฮะ
ค่ะ
สุดท้ายเธอก็เลยได้ทำแค่ได้ลงบันทึกประจำวันเอาลองลองดูช่วงนี้หน่อยดูช่วงนี้หน่อยดูช่วงนี้หน่อย
ขึ้นขึ้นมาแค่ตากสินซอยสิบเก้า
เรียกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอของจริงเจอของจริง
เรียกมาเลย เดี๋ยวจะถ่ายรถคันนั้นไว้ด้วยค่ะ
มึงอ่ะพูดง่ายๆว่า
เรียกมาเลย ใช้คำว่ามึงนะ
มึงด้วยเหรอเพราะว่ามึงไม่ใช่คนดี ถ้ามึงเป็นคนดีถ้ามึงเป็นคนดีมึงต้องได้รับกันเขาเขาก็จะว่าอ๋อพี่ พี่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วอย่างนี้เดี๋ยวนะผมบันทึกไว้นะ ผมผิดก็ได้เจ๊ ผมจะบอกให้แต่ว่าเจ๊ขึ้นเดี๋ยว
ฟังนะคะ ดิฉันจะจ่ายเงินให้แต่ถ้าคุณยังมีพฤติกรรมแบบนี้
ทีนี้ ไปโรงพัก
ผู้โดยสารผู้หญิงไม่สามารถไปกับคนขับแบบนี้ได้
พูดง่ายๆว่าคุณงี่เง่าเองขึ้นขึ้นมาแค่ตากสินซอยสิบเก้าคุณถามจี้จิกจิกจิกเอาเอาเอาเทปนะเดี๋ยวนะถามจี้จิกตากสินซอยสิบเก้าแค่นั้นเองปะโท
เรียกตำรวจมาค่ะ
ไปโรงพัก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 
จะไปกับคันนั้นค่ะ
ไปโรงพักไปโรงพักผมอุตส่าห์บอกไปโรงพักกันนะ
ไม่ไปกับคุณแบบนี้ค่ะ ถ้าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ไปค่ะ
ผมอุตส่าห์ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเจ๊
เป็นอันตรายไม่เอา
ถ้างั้นก็จ่ายเงินมา
เรียกตำรวจมา
เรียกยังไง
ยาลักษณะแบบนี้
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน กิริยาอะไร ไปแค่ตากสินซอยสิบเก้าทำไมมันยุ่งยากจังผมจะพาไปตากไปโรงพยาบาลศิริราชแล้วไปออกแยกบ้านแขกทีนี้คุณจะไปทางไหนคุณก็ไม่บอกว่าจะไปทางไหน แล้วอยู่ๆบอกว่าจะไป จี พี เอส ไปก็ไปเงินจะไม่จ่ายแล้วจะลงรถแล้วบอกผมมีปัญหาเหรอ คุณป่วยเหรอ
อืม
คุณเป็นใคร
เนี่ยฮะ
อืม
คือในใจผู้หญิงคนนี้นี่เขาบอกมีอีกร้อยล้านคำที่อยากจะบอก
ค่ะ
หนึ่งในนั้นเชื่อว่าคงจะคิดในใจว่ามึงสิป่วย
<laughs> ค่ะ
เนี่ยฮะ
อืม
คุณผู้ชมคิดยังไงล่ะเอาเนี่ยแท็กซี่เนี่ยลงมาด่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 าอย่างเงี้ยกับไอ้แค่ว่าคนนั่งเขาบอกว่าพี่คะเดี๋ยวเราไปทางนี้ไหมเดี๋ยวดู Google Map ให้น่าจะเร็วกว่า
อืม
เท่านั้นเองฮะ
ค่ะ
ไม่พอใจฟิวขาดขึ้นมาแล้วก็ด่าทอแบบนี้คุณผู้ชมครับ คือเรื่องนี้นะฮะทางทีมข่าวชยากรรมไปพบกับทางผู้โดยสารหญิงคนนี้ครับเธอบอกว่าเธอตกใจมากนะฮะ พยายามตั้งสติคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเอาตัวเองออกไปจากตรงนี้ให้ได้ให้เร็วที่สุด พอแท็กซี่จอดเธอก็โดดลงจากรถเลยฮะซึ่งจุดที่ลงห่างจากตอนที่ขึ้นมาประมาณสักสองร้อยเมตรเท่านั้นเองเธอเองตั้งข้อสังเกตนะครับว่าคนขับแท็กซี่คันนี้น่าจะใช้สารเสพติด น่าจะม้า
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นนะฮะเลยทำให้มีอาการแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะท่าทางเนี่ยมันไม่ปกติไม่เหมือนแท็กซี่ทั่วๆไปคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยแล้วทำตาโตขึงขังพูดจาไม่ได้ใจความวนไปวนมาแล้วคอเนี่ยคอเนี่ยจะกึบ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 สังเกตไหม
ค่ะ
พี่หมูสังเกตไหมคือคอจะแบบ
มึงด้วยเหรอ
เนี่ยแบบ
อืม
มึงไม่ใช่คนดี
งึก งึกงึกงึกเงี้ย
แล้วจะชอบถลึงตา
เออเนี่ยถ้ามึงเป็นคนดีมึงจะไปทางไหนบอกบอกมาดิฮะ ฮะ
นี่เดี๋ยวนะ
ฮะอยู่เงี้ย
ผมผิดก็ได้
ค่ะ
กลัวนะเนี่ย
ใช่
บอกให้แต่ว่า
อืม
ตาขึงขังด้วย
ขึงขังมากนี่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 เห็นไหม
แต่ถ้าคุณยังมีพฤติกรรมแบบนี้
ไปโรงพัก
ผู้
นี่
นี่เออคอเป็นอย่างที่พี่หนุ่มบอก
โดยสารผู้หญิงไม่สามารถไปกับคนขับแบบ
เป็นอย่างนั้นคอเป็นอย่างนั้น
พูดง่ายๆว่าคุณงี่เง่าเองขึ้นขึ้นมาแค่ตากสินซอยสิบเก้าคุณถามจี้จิกจิกจิกเอาเอาเอาเทปนะเดี๋ยวนะถามจี้จิกตากสินซอยสิบเก้าแค่นั้นเอง
นี้ได้
ปะโท
เรียกตำรวจมาค่ะ
ไปโรงพัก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 
จะไปกับคันนั้นค่ะ
นั่นนะนี่ฮะ คือล่าสุดเธอเองก็ลงบันทึกประจำวันนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณผู้หญิงหน่อย
ที่สงสัยตั้งแต่แรกเลยคือถามคำถามแรกแล้วเขาไม่ตอบแต่เราก็ถามไปว่าเออพี่รู้จักทางไหมเป็นพี่จะไปทางไหนนี่เป็นคำถามที่สองเขาก็พูดมาแต่เรารู้สึกว่าทางที่เขาจะไปมันน่าจะมันน่าจะจะจะไกลนะแต่เราก็เลยเออเราก็เลยเหมือนเออเดี๋ยวเราจะเปิด Google Map เช็คดูแต่พอเราพูดไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้เขาอาจจะแบบอีโก้สูงเหมือนฉันขับรถมาเยอะไม่พอใจคราวนี้ค่ะเขาก็เลยควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วเขาก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นเรื่อยๆก็ใช้คำว่ามึงกูแล้วก็หันมาเหมือนกับอาจจะมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นก็ได้แต่เผอิญในนี้ไม่มีผู้โดยสารผู้หญิงหรือเด็กไม่ควรไปกับคนแบบนี้จริงๆแล้วก็พี่ไม่ได้สังเกตว่าเขาเป็นคนขับแท็กซี่ที่ถูกต้องไหมนะก็ต้องบอกว่าเราหวาดระแวงนะคะแต่ว่าเราก็พยายามคิดว่าเออเราต้องทำยังไงแก้ไขปัญหาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าออกจากเหตุการณ์ที่เป็นแบบนี้ได้พยายามเอาตัวเองออกมามันก็เป็นภัยของสังคมนะเพราะว่าผู้โดยสารว่าจะเป็นผู้โดยสารผู้หญิงผู้เฒ่าผู้แก่หรือเด็กอย่างเงี้ยอันนี้อันตราย
เนี่ย
อืม
เห็นไหมพี่หมวย
ค่ะ
อืม น่ากลัวมากนะ
แต่ ใช่แต่ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคันนะคะเมื่อวานหมวยก็เพิ่งขึ้นแท็กซี่พี่หนุ่ม
เป็นอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่เป็น
ไม่เป็นนะสุภาพ
สุภาพดีมากค่ะแล้วก็ขึ้นไปช่างแตกต่างจากคันนี้คือขึ้นไปเขาบอกว่าผู้โดยสารแนะนำได้นะว่าจะไปทางไหน
เอออันนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ อืม
เนี่ยฮะ ไม่เอาไม่เอาเจ๊อะไงฮะฮะ
ไม่มา เรียกยังไง
เนี่ยดูดิ
ไปก่อนไป
ค่ะ
เรียนไงไปก่อนไปก่อนไปดิ
ก่อนกิริยาไง
อืม
ไปแค่ตากสินซอยสิบเก้า
ยังไงยังไง อย่าหน้าเทปเอาเทปมาเทปมาดูเร็ว
ทำไมมันยากจัง ผมจะพาไปตาก
ขอ
คออย่างเงี้ย
บ้านศรีราชแล้วไปออก
อะไรเนี่ย
อืม
แยกบ้านแขกทีนี้คุณจะไปทางไหนคุณก็ไม่บอกว่าจะไป
ก็น่าจะมีสารเสพติดนะคะเพราะว่าพอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทางไหน
พอตำรวจจะตรวจแล้วก็หนีไปเลย
อยู่บอกว่าจะไป ไปก็ไปเงินไม่จ่ายแล้วจะลงรถแล้วบอกผม
ค่ะ
อะไรเนี่ย
มีปัญหาเหรอ
อืม
คุณป่วยเหรอ
คุณป่วยเหรอ
คุณเป็นใคร
ไม่ถาม
หาว่าผู้โดยสารป่วย
ถามนั้นป่วยเหรอแต่ในใจผู้โดยสารบอกมึงป่วยหรือเปล่า
ค่ะ
ง่ายๆว่า
อืม
มึงด้วยเหรอ
ไม่ได้บอกทะเบียนมาใช่ไหมคะ
ไม่ได้บอกทะเบียนนะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาเจอเพราะตำรวจเขาก็ไปด่าต่อหน้าตำรวจอีกนะ
อ่ะใช่ไปมีเรื่อง
ไปถึงโรงพักด่าต่อหน้าตำรวจพอตำรวจเขาจะจับตัวทีมันขับหนีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมผิดก็ได้เจ๊
อืม
อืม
บอกให้แต่ว่าเจ๊ขึ้นเดี๋ยว
ฟังนะคะ ดิฉันจะจ่ายเงินให้แต่ถ้าคุณยังมีพฤติกรรมแบบนี้ผู้โดยสารผู้หญิงไม่
ทีนี้ ไปโรงพัก
เขาไม่เจ็บคอบ้างเหรอเนี่ย
ตะโกนตอนนี้คงไม่มีเสียงแล้วค่ะ
เออเส้นเสียงอักเสบหรือเปล่า
ค่ะ
อืมนะ